สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติและกรมการข้าว ลงนามบันทึกข้อตกลงเพื่อร่วมกันจัดทำยุทธศาสตร์และกำหนดทิศทางการวิจัยและพัฒนาข้าวไทย นายทวีศักดิ์ ก่ออนันตกูล ผู้อำนวยการสวทช.และนางปาริชาติศรีวิพัฒน์รองอธิบดีกรมการข้าวร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาด้านข้าวโดยมีระยะเวลาความร่วมมือ 5 ปีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2562 พร้อมจัดฝึกอบรมและสัมมนาเพื่อส่งเสริมความรู้และประสบการณ์ในการวิจัยและพัฒนาด้านข้าวระหว่างบุคลากรทั้งสองฝ่ายที่ผ่านมาสามารถพัฒนาพันธุ์ข้าวที่ได้รับการรับรอง 2,000 คือพันธุ์กข51 และพันธุ์กข18 และในอนาคตกรมการข้าวมีแผนพัฒนาพันธุ์ข้าวที่ใช้น้ำน้อยเพื่อให้เหมาะแก่การเพาะปลูกในหน้าแล้งรวมถึงการพัฒนาพันธุ์ข้าวเน้นการบริโภคเพื่อสุขภาพและโภชนาบำบัดทั้งนี้เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางผลิตภัณฑ์ข้าวไทยของโลก